สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมพามาชมขอนไม้ตะเคียนครับ ที่ใหญ่ที่สุดในตำบลเลยครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามให้ดาครับ ป้าผมว่าจัก70-80ผ่าศูนย์กลางขึ้นจะได้นะครับ ความยาวเนี่ย30 เมตรขึ้นนะครับ ยาวดาใหญ่ดาครับ ป้าไม่เคยเห็นสักทีครับ ท่านว่าเป็นไม้ขอนเดียวกันครับ แต่มันยาวเกินไปครับ เอามาวัดไม่ได้ครับ ต้องตัดครับครึ่งหนึ่งครับ เดินไปเดินมาก็เห็น คนทาแป้งไว้ เอ๊ะผมว่ามองดูแล้วก็น่าจะเป็นเลข5หรือเลข8แล้วว่าครับเนี่ยแท้ๆเลยครับเนี่ยป่ะตาผมก็เห็นเป็นอย่างนั้นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องจะเสี่ยงโชคก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มันถึงจะไม่ผิดกฎหมายครับ ป้าต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วยาวด้วยผมก็ไม่เคยเห็นทีนะครับนี่ ผมก็เลยต้องมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมครับนี่ อยู่วัดเทพมงคลเด้อครับ บ้านหนองตะแบกครับ สำโรงครับสำโรงวัดธงชัยครับ พระอาจารย์ท่านก็ อนุรักษ์เก็บไว้ให้ลูกหลานดูครับ